สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
โอเคนะเพื่อนๆอยู่กับผมเลยคือคือวันนี้ผมก็จะมารีวิวแมพใหม่นะผมอ่ามันก็ไม่ใช่แมพใหม่หรอก <laughs> ไม่แบบมันเป็นแบบใหม่สำหรับผมแล้วกันนะครับ เป็นเบ็นเท็น Project เบ็นเท็น Project สิบนะ Project สิบไม่ใช่เบ็นเท็น เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโดนลิขสิทธิ์นะครับผมก็ให้เพื่อนกดตัว T เลือก Omnitrix ขึ้นมาเลยนะครับผมทุกคนเกิดมาก็จะมี Omnitrix กันหมดเลยนะฮะ อ่าเป็นเอเลี่ยนในนี้ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ใช่ไหมโอเคแปดตัวนะครับผมเราก็มาเริ่มกันที่ลิปจอกันเลยปะ ปุ๊บอ่านี่นะครับลิปจอเนี่ยสกิล R ยังไม่มีใช่ไหม อ่าอ้าวตัว T นี่คือกลับร่างเดิมนะครับเอาใหม่เอาใหม่กดผิดกดผิด นะครับเอาใหม่ลิปจอลิปจอแปลงร่างตูมนี่นะครับแต่โมเดลสวยนะผมว่า ผมว่าโมเดลเกมนี้สวยมากเลยนะครับผมกดตัว E ชิงเนี่ยเฮ้ยโคตรเท่ดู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 เพื่อน ดูนะดูนะ ไปชิงโอ้ยเท่จัดไอไอสกิลอื่นนี่มันต้องลงน้ำหรือเปล่านะถึงจะมี เออนะครับเพื่อนๆก็อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็ ก็เราก็จะไปที่ชายหาดแต่ก่อนที่จะไปที่ชายหาดแล้วก็รีวิวให้ครบทุกตัวเลยนะเพื่อนๆไป อยากลองดูตัวอื่นสิตัว four arm ป่ะอันนี้ four arm ใช่ไหมโอเคกดไปข้างล่างปุ๊บหืมเอ้ยการเลือกหน้าเมนูมันเท่นะโอ้โห เฮ้ยโมเดลสวยมาก หืมโอมินิเอ็กไม่ทำอย่างงี้วะ <laughs> โมเดลสวยจริงนะครับ เนี่ยแขนก็คือแขนที่มาจากจักรแร้นะไม่ใช่แขนที่แบบไปต่อจากไปต่อแขนบนอ่ะเออนี่เราไปดูสกิลกันเลยนะผมสกิล E ตูมโหอย่างสวยอ่ะ สกิล R นะผม ตูมเอ้ย ยุกยกหินขึ้นมาแล้วก็ไอ้นี่สกิล F ตูมต่อยกระเด็น เฮ้เฮ้ยเท่เท่เฮ้ยโอ้โหผมผมมาเล่นแน่แบบนี้นะผมไป แล้วก็ เราก็ดูตัวต่อไปเลยนะครับเฮ้ยโดนตีโดนตีเฮ้ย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  ไปแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง แปลงร่าง นะผมแปลงร่างเป็นอัปเกรดอัปเกรดเลย อัปเกรด เฮ้ยนี่นี่ท่าวิ่งจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปดิไปดิเฮ้ยอันนี้มันเข้าสิงมาสกิลเข้าสิงยิงปูดเลเซอร์ โอ้ย เอ้ยเอ้ยอะไรอะ ทำอะไรอะ เฮ้ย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 โฟอาร์มาแล้วผมฝ่ายิงเลเซอร์ปูดโอ้โหไม่โดนเลย เราเข้าสิงอะไรได้บ้างอะ เราเข้าสิงดัมมี่ได้ไหม เฮ้ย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  ฉีดปูดตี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 เฮ้ยอ๋อมีท่าตีด้วยนี่กดคลิกท่าตีนะผมนี่ดูดูดู โอ้โหลืมรีวิวท่าตีของตัวแต่ละตัวเลยนะครับ ไปเราก็ดูตัวต่อไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมากลับมารีวิวท่าตีตัวใหม่เอ้ยตัวเก่า เราก็ดูไวมัสนะผมไวมัสปึ้งนี่ โหโมเดลสวยจัดเพื่อนๆ เฮ้ยดูดิกด E นะผมโมดมดมกลิ่นดมกลิ่น <coughs> กลิ่นเหมือนแบบกลิ่นปลาเค็ม เค็มๆเลยอ่ะ ก็กลิ่นทรายเนาะ กลิ่นแบบเค็มปี้เค็มปี้เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วนานเกินไปแล้วอ๋อมันใช้ได้เรื่อยๆเลยเนี่ย เออคำรามหูยบาโคตรเท่กด F ตูม ตีตีตีโอ้ยไฟไหม้ เฮ้ยโอ้โหมีเอฟเฟกต์ไฟไหม้ด้วย burning เราอยู่ในสถานะ burning นะเพื่อนๆไปกด E กลับล่างกด E กด E กลับล่างคืออะไรวะกด E นะครับผมกด E ไปแล้วก็แปลงร่างเป็นฮิตบาร์เลยนะครับตูม เอ้ยลืมกดดูท่าตีธรรมดาเลยนี่นะผมเฮ้ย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  เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เอ้ยตี โอ้โหตูมโอ้โหมีฝ่ามือด้วยกด E skill E เอ้ยยิงบอลไฟตูมโอ้โหโคตรเท่แหมกด R บินนะครับผม โอ้โหเอ้ย map map คือแบบ เฮ้ยทำดีนะ skill อ่ะเอเลี่ยนอ่ะทำดีมากเลยกด ยายพลังบนไฟ ขี้ปากเหม็นเน่า นี่คืออะไร passive อ๋อมี burning effect ต่อยปุ๊บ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  เออ เฮ้ย เท่อะ เฮ้ยจะไม่รอดเหรอผมเนี่ยนะผมไม่รอดเหรอไม่รอดเหรอ พี่จะเอากับพี่จะเอาพี่ละน้องจะเอาพี่ไปละน้องอือไอ้พลัง กดตัว R ปุ๊บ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 หยอกเล่นหยอกเล่นเฮ้ยเฮ้ยแปลงร่างกลับแล้ว ยิงพลังนิ้ว พ่นไฟโอ้โห burn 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 ไปเลยนี่นะผม จะเอากับพี่ละน้องจะเอากับพี่ละน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราแปลงร่างเฮ้ยกดกดฟิกกดฟิกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นให้เปลี่ยนร่างก่อน Diamond Head ชุม เนี่ยผมถ้าตี Diamond Head ก็ทำตบตบตบโอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ combo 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 อุ้ยเอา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 ลงพื้นปุ๊บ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 อืมเป็นไงเป็นไงว้า ว้าตูมนี่ครับผม slider slider ไปเลย กด F กด F ยิงยิงจุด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 กด E ตูมอ่า slider ตามตูม กด F ยิงจุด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 ไม่โดนเลยเนี่ย โอ้ท่า combo ประมาณนี้เลยนะครับ Diamond Head เฮ้ยโอ้โห โมเดลสวยจัดเอาจริงเพื่อนโมเดลสวยจริงๆนะเนี่ย เอ่อแล้วก็ไปแปลงร่างอีกตัวหนึ่งเป็นเอ่อ Accelerate นะผม โอ้โหเปิดรีวิ่งเร็วเลยเหรอ โหแล้วโคตรเร็วเท่จัด เฮ้ยเพื่อนมันเท่จริงนะเนี่ย โอ้โหเกมทำดีมากอ่ะแต่คนเล่นน้อยมากเลยครับ อาจจะยังไม่มีระบบเยอะแยะแต่ว่าผมว่าแค่นี้มันก็เยอะแล้วนะอุ้ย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 ดูท่าท่าตีนะปุ๊บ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 อ่า ท่า E ปุ้มเป็นทอร์นาโดฟุบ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 นะผมตัว R เป็น super speed อ่าไม่ใช่ R เป็นพุ่งมั้งพุ่งปุ๊บปุ๊บอ๋อเป็นพุ่งจริงด้วยครับกดตุ๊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 ดนี่ท่า F เป็นท่าซิกแซก เฮ้ยมันเหมือนเล่นโอ้โหมันเฟี้ยวมากเลยว่ะ map โคตรดีอ่ะโอ้โหเอ็กซ์เรย์โคตรเท่ไป แต่ดูตัวอีกอีกตัวสุดท้ายมั้งยัง เอาตัวสุดท้ายแล้วนะผมกดฟลิกนี่กดฟลิกแล้วก็แปลงร่างเป็นกดฟลิกตียังไง ตบตบเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีมีมีแรบลิ้นด้วยแรบลิ้น ตีปุ๊บโป๊ะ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 โอ้โหโคตรเท่จัดถ้าอี ถ้าอีทำอะไร ถ้าอีถ้าอีทะลุเหรอ ไม่ใช่อ่ะ สิงคนเหรอ Passive Ghost Freak in the well อ๋อไม่รู้เรื่องนะครับผมมั่ว You can place torch any smile คิรัมสไตง เอ้ยมันคืออะไรเนี่ยงงครับอันนี้ผมก็งงเลยนะครับ ตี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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ย ห้าวหัวห้าว อย่างนี้ต้องแปลงร่างเป็นตัวที่ผมยังไม่ได้ยังไม่เคยใช้ท่าตีนะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดหายไปครึ่งหลอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโฟอาร์มโฟอาร์มเอาท่าตีมาก่อน ตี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  ตี ตีต่อยต่อยต่อย อ่าฮึบเออเฮ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเราอะไรเราเฮ้ยเอากดผิดกดผิด เอ้ยโอ้โหกดผิดกดผิด อัปเกรดนี่อยากรู้มันมันมันทำยังไงมันทำอะไรได้ ตีนะผมนี่ท่านี้ อย่างเท่เออฉีดฉีดไปเลยฉีดไปเลย เอ้ยเอ้ยนี่นี่อันนี้คือเพิ่มเลือดเหรออันนี้คือทำอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะคืออะไรอะ อือหือท่า E นี่มัน มันต้องสิงหรือเปล่า โอเคนะผมคลิปนี้เป็นมันเท่านี้นะผมไปเฮ้ยแล้วก็ลากันไปด้วยอัปเกรดสุดเท่นะผม เออเออเออ นะครับ โอเคนะคลิปนี้เป็นมันเท่านี้ไปอยากให้ผมมาทำอะไรในเกมนี้ต่อก็ บอกได้เลยนะผมอ่าเกมโหถือว่าสวยมากภาพสวยมากเอเลี่ยนดีมากเลยนะฮะ ไปแล้วก็ลากันไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้าไปแล้วจ้า